สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม Raft เอง Survivor or Raft เอาชีวิตรอดบนแพแบบเล่นคนเดียวก่อนเนาะ ว่าเล่นแบบกับเพื่อนยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง วันนี้เนี่ย ฉันน่ะนอนบนรถไฟ เอ้ยไม่ใช่รถไฟ เครื่องบิน โอ้ยตื่นมา เฮ้ย สบายจริงๆเลย อืม รู้สึกว่าน้องเราจะหลับหรือเปล่าวะเนี่ย ที่จริงก็เคยเล่นแล้วนะคะ แต่โหลดใหม่อะ ปลุกน้องก่อน ปลุกน้องตื่นตื่นตื่นเลย น้องไม่ตื่นค่ะ ตัวคาดเข็มขัด คาดเข็มขัด เราต้องเปิดดูแล้ว โอ้ยน้องตื่น โอ้ยน้องตื่น เฮ้ยตื่นสิรีบปลุกตัวเอง โอ้ย อยากเปิดมาก็ไอ้นี่เลยนะ หลอน ไม่ใช่หลอนสิ ตื่นเต้นมาก ฮะ โอ้ย เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย เรามาอยู่บนแพแล้วเนี่ย ไม่ เรามาอยู่บนแพแล้วอ่ะ กดแรกนะคะ คราฟของให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ อึ๊บ ครบ up to plant and เลย เราต้องการ plant นะคะ โอเค plant tree เราต้องการรากอีก เราต้องคราฟของไปเรื่อยๆค่ะ โอเคมา มาดูในกระเป๋านะคะ เราทำอะไรได้บ้าง คือเราทำมันได้แล้วนะ Tree ลักเหรอ อุ้ย หก two หกคืออะไรอ่ะ plant แล้วก็รักรักคืออะไรล่ะคะเนี่ย จะไปรู้ไหมรักคืออะไรนี่ไง ไม่ใช่อ่ะ รักคืออะไรเนี่ย อ๋อ เขาว่าเราต้องการสร้างสิ่งโฮปสองอันนะคะ To plant เหรอ ได้ plant ห้าอันแล้วรักคืออะไรคะ รักคืออะไรนั้นก็เก็บไปเรื่อยๆก่อน อุ้ยเขาเก็บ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  เก็บ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ มีของที่มาไกลไหมเนี่ย คนแรกนะคะ เราต้องสร้างคอนขึ้นมาก่อน เราจะสร้างอาหาร ต่อไปนะคะ เราต้องกลาลากเศษใบไม้ อุ๊ย เศษใบไม้เก็บเศษ เศษใบไม้เท่าไหร่เอ่ย สามอันเหรอเหลืออันนึงอะ ไม่ได้สิ โอ้ย ผู้คนนิสัยไม่ดีเลย ทิ้งของลงน้ำ แต่ก็ดีแล้วแหละที่เขาทิ้งมาให้เราอยู่ ถ้าเราไม่มีนะ ก็โชคร้ายดีแล้ว <gasps> ดีแล้ว วิ อันนี้คือกระโดดนะคะ อือ ไม่ได้แล้วอะ อยากสร้างเบ็ดตกปลามากเลย มาข้างหน้า นี่ไงเพนเพนเพน เพนมา ที่รักนะคะ ภารกิจของเราเราต้องการ ลงได้ไหมเอ้าลงไม่ได้นะคะ ไม่ลง สีใบไม้ เย้ได้แล้ว อึ๊ช ได้แล้ว โอเค เราสามารถทำ hammer ได้ ครับ ว่า Hook of Fly Plant ตอนนี้เรามี plant กี่ plant โอเค คราฟสิ่งนี้ขึ้นมา และคราฟ เขาบอกว่า to craft plant หรอ โอเค เราต้องเก็บ plant ก่อน อึชไง อู้เกมนี้นะคะ เห็นมีคนมีแบบสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคะ เป็นคนละเกม อันนี้เล่นกับเพื่อนไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องสร้างถังน้ำปะ เรามีค้อนยังเนี่ย เรามีค้อนแล้ว เราว่าจะสร้างแพลนสักเพิ่มสักหน่อย ขาดรูปสองรูปรูปรูปสี่เหรอ โอเค เราต้องสร้างรูปขึ้นมาสี่ โอเค ยังไงต่อ รูปขึ้นมาสี่ เออ รักหนึ่งเหรอ ตอนนี้เรามีรักกี่อัน